สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับออมนะคะ ที่บริษัทออโต้อีกเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้ก็กลับมาอยู่กับช่องรถกระบะอีกเช่นเคยนะคะ พี่ๆค่ะ แล้ววันนี้ก็มีรถนะคะ กระบะแคปนะที่เป็นเกียร์ manual มาให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะสำหรับคันข้างหน้านะคะ คันนี้ได้เป็น TOYOTA REVO 2.4 MID Prerunner นะคะ Smart Cab ปี 2022 นะคะ เลขไมล์แค่ 30,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ กับราคาตั้งขาย 549,000 บาท ลูกค้าเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มนะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงประมาณ 9,000 ปลายๆถึง 10,000 ต้นๆนะคะ ก่อนจะไปรับชมคลิปเต็มกันก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะพี่ๆคะนี่ได้โฉมหน้านี้เลย โฉมหน้าหล่อๆแบบนี้เลยนะคะนี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไฟหน้าก็ได้เป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ มีไฟ daytime ให้แบบนี้เลย ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้พร้อมใช้งานเลยนะคะ พร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ 2 จุดนะ ได้เซ็นเซอร์ด้านหน้า 2 จุดด้วยนะคะ ตัวล้อนะคะคันนี้ก็จะได้เป็นล้อแม็กอลลอยนะคะ ขนาดยางจะอยู่ที่ 17 นิ้วนะ รัดได้ยางปีใหม่ๆด้วยนะคะ พี่ๆขาดูภายในซุ้มล้อนะ ไม่มีสนิมเลยกิ๊บด้านในซุ้มล้อนะคะ ไม่มีหลุดไม่มีหายเลยนะคะ รับประกันว่ารถโครงสร้างเดิมคัดเกรดมาให้แล้วนะคะ พี่ๆนี่บันไดทางขึ้นมีให้นะ สีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับโลโก้ Hilux ที่เป็นโครเมียมนะคะ กระจกพับปรับไฟฟ้านะมีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยแล้วในตัว ฟิล์มคิ้วกันศาสตร์นะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะ ภายในคันนี้ก็จะได้เป็นโทนสีดำนะคะ ตัวเบาะก็จะได้เป็นเบาะหนังนะคะเบาะฝั่งคนขับปรับไฟฟ้าด้วยนะคอนโซลหน้าสวยๆเลย ไม่มีรอยแตกหรือว่าขีดข่วนเลยนะคะ หัวน็อตนะเดิมๆเลย ไม่มีถอดไม่มีแกะมานะคะพี่ๆโครงสร้างรถเดิมทั้งคันนะ นี่โครงสร้างรอยเม็ดอาร์ตเดิมๆนะคะ ตัวแคปสามารถเปิดได้นะ ตัวแคปสามารถเปิดได้นะคะเบาะสวยๆแบบนี้เลยนะพี่ๆค่ะหัวน็อตประตูนะเดิมๆไม่มีถอดไม่มีแกะมาแน่นอนนะคะ แผ่นเพจนะตรงรุ่นเลยปี 2022 พื้นที่ด้านหลังของเขาค่อนข้างกว้างนะคะ นี่ค่อนข้างกว้างเลยนะ ใช้งานได้สะดวกสบายใครที่กำลังตามหากระบะแคปเกียร์ manual อยู่นะคะ ต้องรีบเลยนะ สีดำสวยๆแบบนี้นะคะ บอดี้ตัวรถด้านข้างนะคะ เรียงสันตัวรถคมชัดแบบนี้นะคะ ไฟท้ายได้เป็นแบบเดิมโรงงานเลย มีกล้องหลังติดตัวรถให้ครบนะคะ พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 เซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ มีให้ถึง 4 จุดเลยทีเดียวนะ ระบบความปลอดภัยก็ถือว่าครบอยู่นะคะพี่ๆค่ะแม็กไลเนอร์ไม่มีช้ำไม่มีทรุดนะคะ ก่อนส่งมอบเราล้างทำความสะอาดให้ใหม่แน่นอนนะคะพี่ๆค่ะบอดี้ตัวรถด้านข้างฝั่งนี้นะคะ เรียมสันตัวรถคมชัดเช่นเดียวกันนะคะ เป็นครบรอบ 60 ปีของโตโยต้าเลยนะนี่ กระจกแท้เดิมทุกบานนะคะของโตโยต้านะ นี่กระจกแท้เดิมทุกบานของโตโยต้านะคะ ภายในนะคะนี่กระจกปรับลงออโต้นะคะบานคนขับกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะ เลขไมล์วิ่งไปแค่ 39,879 กิโล เป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงนะคะพี่ๆพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะคะ ควบคุมเครื่องเสียงนะคะ ผ่านตัวพวงมาลัยได้เลยนะคะ หน้าจอเป็นแบบสัมผัส touch screen เรียบร้อย เชื่อมต่อบลูทูธได้ ฟัง FM AM ได้ แล้วยังเป็นจอแสดงผลของกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะ แอร์อันนี้ก็จะปรับแบบอัตโนมัตินะคะนี่แอร์เป็นแบบอนาล็อกนะ เกียร์ manual 6 speed นะคะ คันนี้ก็มี 2 โหมดนะคะ EV โหมดกับ Power Mode นั่นเองนะคะ เบาะหนังปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับนะคะ ตัวเบาะไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะคะพี่ๆ นี่สติกเกอร์ต่างๆนะคะ อยู่ครบหมดทุกจุด body ด้านข้างนี่สวยๆ ภายในสวยๆ แบบนี้เลย หัวน็อตนะคะ เดิมๆ ไม่มีถอดไม่มีแกะมาแน่นอนนะ เดิมทั้งคันบอกก่อนเลยพี่ๆดู รอยเม็ดอาร์ตเดิมๆแบบนี้เรียงกันสวยๆนะคะ ได้เป็นเครื่อง 2.4 ด้วยนะคะ ได้เป็นตัวรองท็อปเลย ได้เป็นตัวรองท็อปเลยนะคะ นี่สวยๆนะกับ Toyota REVO 2.4e 2.4 MID นะคะ Prerunner Double Cab นะ ปี 2022 นะคะ กับราคา 549,000 บาท ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 9,000 ปลายๆถึง 10,000 ต้นๆ เท่านั้นเอง อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถกับเราได้นะคะ เรามีไฟแนนซ์นะ วิ่งเซ็นให้พี่ๆถึงหน้าบ้านเลย หากใครสนใจนะคะ หรืออยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อสอบถามได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0834428762 นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ